นี่คือ100วันฮาโลวีนอัปเดตเขาวงกตของพี่บักจิมมี่
เอ้าอีเวนต์นี้มันมานานแล้วไม่ใช่เหรอพี่
เอานะมาช้าดีกว่าไม่มาแล้วกันคลิปหน้าๆเนี่ยพี่บักจิมมี่จะเอาน้องๆคนดูมาเล่น challenge หาผู้ที่จะอยู่รอดคนสุดท้ายในป่า 99 คืนด้วยนะถ้าอยากเล่นกับพี่บักจิมมี่แล้วก็กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้เลยเริ่มต้นมาที่หนึ่ง
เอ้าจะไม่พูดเลยหน่อยเหรอ
ไม่ตัดไม้แล้วเว้ยขี้เกียจเบื่อล้อเล่นก็ต้องตัดไม้อยู่ดีนั่นแหละเริ่มมาเราก็ต้องตัดไม้เลยนะเอาจริงผมก็คิดอยู่นะว่าอยากให้เกมนี้มันเป็นแบบ Minecraft อยากกลับมาเล่นโลกเดิมอ่ะไม่อยากมาเล่นใหม่แบบนี้ทุกรอบแต่ก็เอาเถอะเล่นใหม่มันก็ท้าทายสนุกดีใครไม่กดไลค์ขอให้โดนผีหลอกวิญญาณหลอนแน่นอนว่าเราจะก่อกองไฟครั้งแรกก็ตอนเช้าคาแผนที่ถ้าไม่อยากหลงทางในใจเธอเดี๋ยวหน้าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอีเวนต์ฮาโลวีนทั้งทีก็ต้องทุกคนว่าพี่จิมมี่สวยไหมคะว้ายขนลุกแบบนี้ก็น่ารักขึ้นมาหน่อยใช้ได้เท้ากระตุยเท้ากระตุยอยากรู้จังว่าฮาโลวีนอัปเดตสุดท้ายนี้จะมีอะไรบ้างจากนั้นผมก็แวะไปเอาขลุ่ยของฟรีใครๆก็ชอบก่อนผมจะไปเขาวงกตขอหาของติดตัวก่อนละกันปืนแน่ๆแหละกล่องเนี่ยอุ้ย หลังจากที่สำรวจอยู่นานในที่สุดผมก็ได้ปืนไว้ป้องกันตัวนะได้สักทีแล้วก็ได้ขวานดีไว้ตัดไม้จังหวะนี้บอกเลยไม่กลัวอะไรแล้วอุ้ยอุ้ยหมากลัวก็ได้ของเราพร้อมแล้วก็ได้เวลาไปเขาวงกตทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันมี3เกมให้เล่นและคนที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ก็น่าจะเล่นกันหมดทุกคนแล้วแหละน้องๆว่าเกมไหนยากที่สุดสำหรับพี่บักจิมมี่ก็น่าจะเป็นเกมโยนบาสนะส่วนไอเกมที่ง่ายที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นโยนห่วงนี่แหละเล่นเสร็จแล้วก็แวะไปดูบักคันตุดจังซะหน่อย
ทำไมมันยากจังวะ
เราก็ต้องกลับมาแคมป์ก่อนนะเพราะว่ามันค่ำแล้วเราไม่อยากเสี่ยงเข้าไปเขาวงกตในตอนกลางคืนนะเช้าแล้วเปลี่ยนลุคให้ดูน่ารักขึ้นซะหน่อยเผื่อวันนี้จะโชคดีว่าแต่มันใส่บัตรยังไงวะเนี่ยโอเคมันน่าจะเข้าไปได้เลยนะเย้ดูลึกลับจ้าโอ้ไม่นะพี่แจ๊คทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้ล่ะครับพี่นอนต่อไปนะไม่สนละเฮ้ยนั่นมันอะไรนะแมลงสาบเหรอปีเตอร์คือตอนนั้นเราไม่รู้เลยนะว่าในเขาวงกตเนี่ยมันจะมีพวกหมาป่าอะไรอย่างงี้ด้วยเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยนั่นมันก็เลยทำให้การทัวร์เขาวงกตครั้งนี้ของพวกผมเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากมากแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีความโชคดีนะเดินทางมาถึงจุดหมายได้ไวมากจริงๆผมอยากได้เสื้อแวมไพร์นะแต่ก็ได้มาเป็นอาวุธคู่ในส่วนประคันจุดจังนี่ก็ได้ของดีเลยนะเคียวยมทูตที่เหลือก็เรื่องของกินครับฟาร์มแครอทไว้หน่อยละกันต่อมาเราก็เข้าไปวงกตอีกรอบนึงนะคือตอนแรกเราก็นึกว่าของมันจะรีทุกวันจบแล้วเสื้อแวมไพร์ฉันจากนั้นผมก็แวะไปโยนห่วงบ้านระบายความโกรธซะหน่อยนะอยากได้เสื้อแวมไพร์เช้ามาหลังจากเริ่มทำใจได้แล้วผมก็แวะไปฟาร์มของต่อเลยเป้าหมายในคลิปนี้ของเราก็คืออยู่รอดขั้นต่ำให้ได้100วันนะแล้วก็อาวุธคู่ในที่ผมได้มาจากเขาวงกตเนี่ยคือเวลาปาเนี่ยมันจะสะท้อนด้วยอ่ะทำให้ไปโดนตัวข้างๆคือโคตรเท่แล้วก็โคตรดีแน่นอนว่ากลางคืนเราก็ต้องตัดไม้นะเพื่อใช้เวลาให้คุ้มที่สุดโอ้วันนี้ได้กับดักด้วยในช่วงวันที่แรกๆเนี่ยผมใช้เวลาไปกับการตัดไม้เยอะมากถ้าไม่อยากตายก็ต้องรีบสร้างกำแพงให้ไวที่สุดเลยนะเดี๋ยวนะนั่นมันศพหมีหรืออะไรวะน่ะใครรู้คอมเมนต์บอกทีโคตรน่ากลัวได้ไม้มาเยอะแล้วก็มาต่อเติมฟาร์มแครอทจากนั้นก็วางกับดักที่ได้มาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของฐานครับฉันวางของให้เป็นระเบียบซะหน่อยเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าฐานของพี่บักจิมมี่เนี่ยรกแล้วก็ไม่กดไลค์ให้คืนนี้ฟาร์มแครอทของเราก็ออกผลผลิตแล้วนะน่าจะมีของกินยาวๆเลยทีนี้อย่างที่เรารู้ๆกันว่าอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยมันกำลังจะไปแล้วนะผมก็เลยแวะมา trick or treat ซะหน่อยเผื่อมันจะให้ของดีส่งท้ายผมโอ้ยสุดท้ายก็โดนหลอกอยู่ดีนี่ขนาดใส่ชุดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่า ใครเคยตายแบบนี้มั่งคอมเมนต์มาโคตรโชคร้ายเช้านี้ผมก็เลยจำใจต้องเดินล่อนจ้อนกลับฐานนะอย่างน้อยก็ได้ฟักทองมาแหละว่าแล้วก็อย่างที่พี่จิมมี่ได้พูดไปในต้นคลิปนะพี่บักจิมมี่จะหาน้องคนดูสัก3คนเนี่ยมาเล่นคอนเทนต์ในป่า99คืนกันนะก็คือจะเป็นการที่เอา3คนมาแล้วก็หาผู้รอดชีวิต1คนคนสุดท้ายใครตายแล้วก็คือตายเลยนะไม่สามารถเกิดใหม่ได้ก็คือคนที่อยู่รอดคนสุดท้ายได้โดยไม่ตายนั่นเองแต่พวกพี่บักจิมมี่เนี่ยไม่เกี่ยวนะสามารถเกิดใหม่ได้ยกเว้นน้องๆ เพ <laughs> ราะฉะนั้นในคลิปหน้าๆเนี่ยใครอยากเล่นกับพวกพี่บักจิมมี่ก็กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ไว้เลยนะกลับมาเข้าเรื่องเกมกันต่อพวกเราก็จะไม่ได้ตกแต่งให้สวยมากมายอะไรนะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะ100วันเองเดี๋ยวรอไว้1,000 วันก่อนแล้วกันก็หาน้องๆมาเล่นด้วยแล้วก็ตกแต่งฐานให้เวอร์วังอลังการเลยอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ผมเพิ่งตายไปแต่ก็ไม่สนหรอกตราบใดที่เราทั้งคู่ไม่ตายพร้อมกันเกมก็ไม่จบเมื่อกี้ผมแวะไปหาข้อมูลมานะแล้วก็เพิ่งไปรู้มาว่ามันจะมีบ้านแวมไพร์ไว้ให้ trick or treat ด้วยนะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนพอจะมาหาในเขาวงกตเนี่ยก็โดนผีแพะไล่กลับบ้านซะก่อนว้ายหลงทางที่นี่ที่ไหนเนี่ยและในที่สุดผมก็ได้เจอเข้ากับบ้านแวมไพร์ในเขาวงกตขอร้องขอเสื้อแวมไพร์ได้ไหมฮะอะไรเนี่ยไม่เห็นได้เลยเลยพอมาถึงเกือบครึ่งทางแล้วแคมป์ของเราก็ไปไกลมากแล้วนะผมปล่อยให้คันตุจังตกแต่งฐานไปและผมก็ออกมา trick or treat เพื่อหวังที่จะเอาชุดไซบอร์กแต่ว่าดวงของผมเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละโอ้ยจะมีอะไรแย่ไปกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้โหพอกลับมาถึงฐานบักคันตุจังก็ได้ครับที่ขุดบ่อน้ำมันแล้วนะและผมก็ได้ตัดสินใจแลกอาวุธกันก็เห็นเคียวมันเท่ดีก็เลยอยากลองใช้บ้างมีใครเคยลองใช้เคียวแล้วบ้างคอมเมนต์มาหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเห่อของใหม่เลยนะคือเคียวเนี่ยมันตีไกลมากแถมมันยังตี2ทีตายทุกตัวอีกด้วยพอตอนกลางคืนมันก็จะมีเอฟเฟกต์พอเก็บหลอดเลือดครบแล้วเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มเลือดตัวเองได้ด้วยงอนไม่คุยด้วยละ
ฮ่าฮ่าใครเนี่ย
ถ้าอยากให้ฉันหายงอนก็ให้ของดีๆมาซะ
ไอ้เอาของนี้ไป
โอ้ยอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่จะได้ของดีๆเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนเล่นกายกรรมอยู่เลยโคตรเท่โอ้ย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 มาจากไหนเนี่ยเอ้ย เรียบร้อยจะว่าไปรอบนี้ตายโคตรบ่อยแต่ก็เท่อยู่นะถ้าตายเนี่ย
อุ้ยลำบากกันอีกแล้ว
แวะมาอัปเกรดของป้องกันฐานเพิ่มนิดนึงแน่นอนว่ามันใกล้คืนที่100แล้วลัทธิอะไรเนี่ยมันก็จะมาเยอะขึ้นด้วยประคันตุจังก็เลยได้บอกผมนะว่าฐานไม่สวยให้ผมโละและสร้างใหม่คืนที่125แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้แวะไปช่วยเด็กคนเดียวนะเพราะตอนนี้ผมเทพแล้วว้ายหมาป่าเพิ่งได้โลมาก็ต้องใช้ซะหน่อยอาชีพกระโดดข้ามตายกับดักไปซะโคตรเท่เฮ้ยเดี๋ยวนะกุญแจหายไปไหนจะไม่มีใครเห็นเด็กคนนี้ไปตลอดกาลพอกลับมาถึงแคมป์บักคันตุจังก็ได้เรียกให้ผมไปดูพวกลัทธิที่กำลังสนุกกับคลิปนี้อยู่นะโอ้มันสนุกถึงขนาดที่ต้องเต้นกันขนาดนี้เลยเหรอถ้าใช่เนี่ยน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะและก็บอกด้วยว่าชอบคลิปนี้หรือว่ามันสนุกไหมพี่บักจิมมี่สัญญาว่าจะอัพคลิปตลอดไปแน่นอนอย่างน้อยก็สัปดาห์ละ1คลิปนะเอาจริงๆตอนพี่เหนื่อยจากการทำคลิปแล้วเนี่ยเข้าไปในเกมบางทีก็จะเห็นน้อง FC เดินเข้ามาทักทายว่าจำพี่บักจิมมี่ได้นะบอกเลยพี่บักจิมมี่เนี่ยโคตรใจฟูทำให้มีกำลังใจทำคลิปต่อเลยอนาคตเนี่ยไว้เดี๋ยวไลฟ์สดมาเล่นกันนะและแล้วในที่สุดฐานวันฮาโลวีนของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในคืนนี้แต่ในขณะที่ผมกำลังถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยคอมผมก็เกิดอาการค้างและพวกลัทธิเนี่ยมันก็บังเอิญมาบุกพอดีทำให้ผมต้องตายนะแล้วก็ตายทั้งคู่เลยนั่นแหละ <laughs> คลิปนี้ก็เลยเป็นอันว่าต้องจบลงไปเพียงเท่านี้นะเอาจริงๆสวนเราที่ได้เมื่อกี้ก็ไม่ได้สวยอะไรมากหรอกแต่ไว้มีโอกาสถ้าได้เล่นกับน้องคนดูก็ค่อยมาตกแต่งช่วยกันให้สวยแล้วกันแล้วก็คลิปถัดไปเนี่ยจะเป็นคลิป 24 ชั่วโมงใน Like Animal นะไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมแต่ว่ามันเป็นเกมจับสัตว์ที่กำลังฮิตอยู่เลยตอนนี้อย่าลืมฝากติดตามพี่บักจิมมี่ด้วยนะคลิปนี้ก็จบเป็นแค่นี้แหละอย่าลืมกินข้าวแล้วตั้งใจเรียนนะนะจุ๊บๆ